ขณะเดียวกันนะครับอดีตนายกนะอย่างนางสาวแพทองธารชินวัตรวันนี้ก็เดินทางเข้าไปเยี่ยมบิดาหรือว่าคุณทักษิณนะครับที่เรือนจำกลางคลองเปรมนะครับเมื่อช่วง เก้านาฬิกาเศษๆที่ผ่านมานะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยสามีก็คือนายปิฎกสุขสวัสดิ์นะครับก็เข้าไปเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรพร้อมด้วยทนายความก็คือนายวินยัตชาติมนตรีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าไปเวลาประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เดินทางออกมานะครับนี่เป็นช่วงที่ เข้าไปนะครับ นี่นะฮะหลังจากที่เดินทางไปเยี่ยมพ่อแล้วก็ออกมานะครับก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับที่รอทำข่าวอยู่ที่ด้านหน้า ก็บอกว่า พ่อเป็นอย่างไร มีสุขภาพอย่างไรนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าแข็งแรงดีแต่ด้านจิตใจมีภาวะเรื่องของความเครียดนะครับและถามต่อเรื่องของการที่กระทรวงยุติธรรมสั่งทบทวนแผนของกรมราชทัณฑ์นะครับอันนี้คุณแพทองธารมองเรื่องนี้อย่างไรจะเป็นเกมการเมืองไหมจะดำเนินการตรงนี้ไปเพื่อที่จะ จัดการทางการเมืองหรือเปล่าลองไปฟังว่าลูกสาวของนายทักษิณมองภาพรวมเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะฮะ
สุขภาพกายโอเคนะคะ สุขภาพใจก็อาจจะมีความเครียดเยอะหน่อยค่ะ
คุณนายกคะถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางรมวยุติธรรมอะค่ะมีการสั่งทบทวนสามระเบียบสำคัญ ซึ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหมือนการสกัดไม่ให้คุณทักษิณได้ออกมาเลยค่ะ มองยังไงบ้างอะเรื่องนี้
อืมก็ ก็ก็หวังว่า จะเป็นไปตามกระบวนการอะนะคะ แต่คุณพ่อก็อายุเยอะแล้วนะคะ ถ้า ถ้าได้สิทธิ์ในการออกมาพักก็คงก็คงจะดีนะคะ เพราะว่าจริงๆอยู่ข้างในมันก็ไม่ได้ไม่ได้ดีหรอก
แล้วก็มอง
ตรงนี้มองว่าจะเป็นเกมการเมืองไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าสกัดไม่ให้ออกมาทันในช่วงการเลือกตั้งอะค่ะ
เอาจริงๆก็พูดถึง ตอนนี้ตัวดิฉันเองก็ถอยออกจากการเมืองเยอะแล้วนะคะ เยอะมากๆแล้ว แทบจะแทบจะถอยทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ปล่อย ทางพรรคลุยไปนะคะ ก็คงต้องดูแลจิตใจคุณพ่อ
ครับ
อืม
เมื่อถามต่อว่าทางอัยการสูงสุดได้ยื่นอุทธรณ์คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งครอบครัวชินวัตรหรือไม่ ทางนางสาวแพทองธารก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้แล้วก็เดินทางขึ้นรถตู้กลับนะครับ
ค่ะ
ก็มีช่วงหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้ดิฉันเองก็ถอยหมดแล้วนะครับ ถอยจนหมดแล้ว ย้ำว่าถอยจากการเมืองเยอะมากเยอะมากๆถอยมาหมดแล้ว หลังจากนี้ปล่อยให้พรรคดำเนินการไปตัวเองก็ต้องมาดูแลจิตใจของนายทักษิณก็คือคุณพ่อต่อไปนะครับ
อืม
สัญญาณนี้ส่งชัดว่า ยอมแล้วถอยแล้วสุดทางแล้วขอดูแลคุณพ่อเถอะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว
อืม
นะครับก็ขอให้ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายอย่าถึงขนาดต้องมากลั่นแกล้งกันเลยอันนี้ตีความให้นะครับแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาเนี่ยกำลังจะอยู่ให้กฎหมายมันอยู่กับร่องกับรอยแต่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ภายใต้การดำเนินการไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมที่ชื่อสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมที่ชื่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับทำอะไรที่มันสิ่งที่ปกติชนเขาไม่ทำกันหรือเปล่า
อืม
เอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือเปล่าเพราะวันนี้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็มาบอกว่าย้ำว่าต้องทำตามกฎหมายเขาตามตามกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ที่ผ่านมามันอาจจะไม่เป็นไปตามนี้เขาก็เลยทำมากลับให้เหมือนเดิม
ใช่
ส่วนเรื่องของรับโทษทุกคนรับโทษหมดสิทธิ์ในการพักโทษก็เข้าใจได้แหละนะครับอายุครบเจ็ดสิบทุกคนก็ได้สิทธิ์นะฮะคุณทักษิณก็เป็นหนึ่งที่จะได้สิทธิ์ก็ว่าไปตามกระบวนการคนรับได้อยู่แล้วนะครับไปติดตามอัปเดตดูโครงการคนละครึ่ง
อืม
plus โดยเฉพาะส่วนของร้านค้านะครับที่จะเป็น หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะฮะก็คือ
ค่ะ
ต้องเข้าร่วมโครงการ Upskill Reskill นะครับเพื่อจะได้เงินพิเศษเพิ่มเติมจากที่รัฐจะเติมให้กับร้านค้า
อืม
วันนี้ทีมข่าว Top News นะครับลงไปที่ตลาดย่านดินแดงอยากจะรู้เหมือนกันว่าร้านค้าให้ความสนใจในการเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่นะครับเพราะว่า มันต้องเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ไปเข้าสู่ระบบภาษีหลายคนบอกว่าฉันอยู่ของฉันดีๆอยู่แล้วเลี่ยงภาษีได้หลบได้เข้าไปเรียนรู้มันจะกลายเป็นว่าต้องมาเสียภาษีหรือเปล่า
ค่ะ ไป เออ
ลองฟังในมุมของแม่ค้าบ้างเพราะว่าเราไปเก็บในส่วนของ ผู้ซื้อเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วคึกคักในส่วนของผู้ขายพ่อค้าแม่ขายเขามองโครงการที่จะเข้าร่วม
ค่ะ พ่อค้าแม่ค้า อืม
Upskill Reskill นี้อย่างไรนะฮะ
มีประโยชน์ กับทางผู้ค้าแล้วก็กับทางผู้บริโภค มันก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตั้งแต่มีโครงการนี้มันก็เลยทำให้ คนใช้จ่ายทรัพย์ใช้จ่ายอะไรอะใช้สอยเยอะขึ้น ทางร้านก็ยอดเพิ่มขึ้นหลาย ๆ ร้านก็รู้สึกว่ากระตุ้นได้เยอะเลย แล้วก็ทางถ้าจะให้ ให้มาอีก top up เงินให้อีก มันก็จะต่อยอดได้อีกอะค่ะ มันก็จะเป็น ยิ่งทำให้เอ่อ ร้านเรา สามารถที่จะแบบขายได้ในอีกช่องทางหนึ่ง มีหลายช่องทางทางหน้าร้านหรือทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับไม่ใช่ตลาดย่านดินแดงนะตลาดในกระทรวงแรงงานดินแดงเลยนะ
อืม
<laughs> วันนี้ก็ไปหมายที่ที่กระทรวงแรงงานก็เลยได้ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขายนะครับยังมีอีกร้านหนึ่งที่เป็นพ่อค้าร้านพิซซ่านะครับคุณประเสริฐแซ่เบ๊นะครับบอกว่าการที่รัฐบาลจะพัฒนาทักษะความรู้ให้กับพ่อค้าแม่ขายถือเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของการทำภาษีเรื่องของภาษีเนี่ยทำบัญชีทำภาษีเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีความเข้าใจที่ตรงกันไม่ต้องไปกลัวเรื่องระบบของภาษีนะครับ
ค่ะ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าคือพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แบบตลาดนัดแบบเราๆเนี่ยครับบางคนก็อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่อง การขายผ่านแพลตฟอร์มหรือว่าเรื่องการทำบัญชีอย่างเงี้ยครับก็คือผมว่าทุกคนควรจะต้องแบบ รู้ความรู้พื้นฐานเหล่านี้อะไรเงี้ยครับอย่างเช่นการทำบัญชีมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการเรื่องของการเสียภาษีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างพ่อค้าแม่ค้าบางคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอาจจะกลัวเรื่องว่าจะโดนภาษีย้อนหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ถ้าสำหรับผมผมมองเห็นว่าทุกคนมีหน้าที่ต้องเสียภาษีแล้วถ้าเราเสียภาษีอย่างถูกต้องเนี้ยครับเรารู้จักการดูต้นทุนแล้วก็กำไรแล้วก็นำผลกำไรไปเสียภาษีให้ถูกต้องก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายรวมถึงประเทศชาติด้วยครับ
อืมนี่นะครับ นอกจากนี้จากการสำรวจนะครับพบว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้ส่วนใหญ่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นการเพิ่มยอดขายมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยคึกคักมากในช่วงนี้นะฮะเท่าที่ไปสัมผัสมาหลายร้านเนี่ยบอกว่าอยากให้มีไปตลอดนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามีบางร้านที่ไม่ได้เข้าร่วมตั้งแต่ตอนแรก
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเจอกระแสของประชาชนที่เขาไปซื้อแต่คนละครึ่งไม่ได้ที่สุดก็ต้องเข้าไปสู่ในระบบคนละครึ่งแล้ว
ใช่ ๆ
นี่นะฮะเห็นประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
เรามีความรู้สึกใช้ตังค์แล้วมันคุ้มอะอยากใช้เพราะจ่ายไม่เยอะแต่ได้กินของเยอะ
<chuckles> อาใช่
ทั้งที่จริงก็รัฐช่วยออกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหเช็คบิลมาเมนูนี้หนึ่งร้อยบาทจ่ายแค่ห้าสิบบาทใครจะไม่ชอบ
ยังไงก็แฮปปีอืม
นะ
คนซื้อผู้บริโภคแฮปปีอยู่แล้วนะคะ
นี่นะครับ
อ่า แล้วก็วันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีหลายเรื่องนะคะที่ต้องไปติดตามทั้งเรื่องของโครงการสถานการณ์น้ำ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการแถลงผลในการ อ่า ดำเนินคดีเรื่องของการนำคนต่างด้าวมาสวมแล้วก็ทำหลักฐานเท็จได้สัญชาติไทย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ เป็นการลงพื้นที่ในการตรวจราชการนะ ก็มีหลายท่านลงพื้นที่ด้วยนะคะ อย่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามทุจริตในภาครัฐ ในครั้งที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นประธานเป็นสักขีพยานในการส่งมอบโครงการเพิ่มศักยภาพการรองรับ และก็การไหลของแม่น้ำปิง ในการป้องกันอุทกภัยเมืองเชียงใหม่ระยะเร่งด่วน ไม่ใช่แค่การขุดลอกท่อหรือว่าขนดินจากลำน้ำ แต่จะเป็นการแก้ปัญหาที่มันสะสมมาอย่างยาวนาน แล้วก็ร่วมมือกับทั้งกรมชลประทานเชียงใหม่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็นายกอนุทินเองเนี่ยก็มีการสั่งการให้ดำเนินการอยู่หลายเรื่อง ทั้งเรื่องของการบำรุงรักษาให้ต่อเนื่อง การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีการแถลงผลดำเนินคดีกระบวนการนำคนต่างด้าวมาสวมและก็ทำหลักฐานเท็จในพื้นที่อำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่นะก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งผลงานในการติดตามตั้งแต่สมัย ร่วมกันร่วมมือกันกับของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับ
หน่วยงานภาคส่วนนะครับที่จัดนิทรรศการรายงานผลการดำเนินการให้กับนายกรัฐมนตรี
นอกเหนือจากนี้นะคะก็จะเป็นการลงพื้นที่นะคะในการที่จะจับกุมหรือว่าการแถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดได้กว่า สิบ ล้านเม็ดในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค ห้า นี่ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการทุจริตด้วยนะคะซึ่งจากการเปิดเผยเนี่ยก็บอกว่าขบวนการไม่ว่าจะเป็นสวยสัญชาติหรือว่าการเปิดปฏิบัติการตัดหมอกเวียงแหนี่คือการตรวจสอบปฏิบัติการขบวนการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิ์อาศัยถาวรแก่คนต่างชาติโดยมิชอบและก็มีการขยายผลทั้งเชื่อมโยงกลุ่มจีนเทาแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางต่างๆที่อาจจะไปอาศัยสิทธิ์ของประชาชนกลุ่มเปราะบางที่มีมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น รายส่วนเรื่องของการแถลงผลเรื่องของยาเสพติดนะคะในพื้นที่เนี่ยก็ต้องบอกว่าบางที่เนี่ยมันต้องใช้วิธีการสกัดเขาใช้ว่าสกัดยานรกเลยปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือทั้งการลักลอบขนถ่ายแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นแล้วก็นำไปสู่การประกาศในครั้งนี้ว่าขอประกาศตัวเป็นศัตรูกับผู้ค้ายาเสพติดผู้กระทำผิดกฎหมายต่อความมั่นคงของประเทศไทยทุกรูปแบบ
อืม อืม
นี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่
ครับ
ทั้งเรื่องของการลงพื้นที่เรื่องของน้ำใช่ค่ะ
หลายภารกิจเลยวันนี้ ครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์